น่ามื้อนี้ก็ อากาศดีท้องฟ้าสดใส ใจเบิกบานงานแล้ว อากาศดีท้องฟ้าสดใสใจเบิกบานงานแล้วของกันเด่น งานบุญแล้ว แต่มือบุญมันก็ตกขึ้นแน่ สร้างมันปรารถนา บ่ได้บ่ต้องไปปรารถนามันอิหยังก็ได้ เอาตามที่มันเป็นอยู่ดีที่สุด แต่ว่าต้อง เฮ็ดเต็มที่พยายามเต็มที่อิหยังเต็มที่เบิดนั่นล่ะอิหยังก็ได้แต่ปล่อยนะ วิธีการ อย่าไปกำหนดกฎเกณฑ์ แต่ว่าเฮ็ดเต็มที่อิหยังเต็มที่แต่ว่าปล่อย จั่งสำบาย งานเฮาก็ถือว่าผ่านไป ผ่านไปโดยดีอยู่ดอกกันว่าส่วนมากมันจั่งใดล่ะวะ เพราะว่าได้คุยกันปานใด เรื่องเมื่อยไผเมื่อยมันอยู่ เมื่อวานเก็บของกันจนค่ำ แต่ว่านี่โดยภาพรวมก็ถือว่า ให้ความ สามัคคีกันพอสมควร เฮ็ดให้งานเฮา ผ่านไป ขออนุโมทนาสาธุนำญาติธรรมทางไกล ที่มาก็มีบ่ได้มาก็มี ก็อาศัย ในส่วนสื่อตัวนี้ล่ะเป็นการบอกอนุโมทนา ขอบบุญขอบคุณในส่วนที่มีน้ำจิตน้ำใจส่งเสริม วัดวาศาสนาถึงแม้ว่าจะอยู่ไกลกันแต่ว่าก็มีใจจดจ่อในจุดเดียวกัน เมื่อมีกิจกรรมงานบุญอะไรก็บ่ลืมกันนะ ได้ ซอยสงเคราะห์ในส่วนต่างๆตามกำลัง ตามความเหมาะสมของแต่ละบุคคล เฮ็ดให้งานบุญวัดว่าต่างๆเนี่ยผ่านไป ในประโยชน์ ได้เกิดประโยชน์ขึ้นหลายส่วน แต่ว่าก็ดีเราก็ได้มีภาพมายังให้เบิ่งไปนำอยู่บางส่วนนะ อยู่ต่างประเทศก็ได้อนุโมทนาสาธุนะ ดีเลยเห็นบรรยากาศเห็นภาพนำคือตัวมันดี เอาซอยกันแล้วกันยังบ่เรียบร้อยปานใดบ้านพามื้อใดมื้ออื่นบ่ มื้ออื่นมื้อ
อื่น
มื้ออื่นวันพระนั่นติล่ะ บุญวันพระเฮาอีก สถานที่เฮาก็ยังวันเรียบร้อยไปในดอกในส่วนการเก็บการเมียนต่างๆก็ซอยกันเบิ่ง หลังบุญนะ พวกขยะพวกเศษสิ่งของที่เหลือใส่ เรียกว่าของกองบุญต่างๆที่มันเหลือเป็นผลไม้หลากใหม่ แจกแบ่งกันไปนะบ่ได้บ่มีบ่ได้ต้องการนะ เอาไปกินมันสิเน่า แบ่งกันไป ที่มันเหลืออยู่ มีเวลาก็คอยมา เก็บมาเมียนกันน้ำม่วน ที่มัน เหลือใส่ ทั้งโรงครัวทั้งนั้นเนาะ ต่อไปก็มื้อนี้ช่วงนี้ก็เป็นช่วงพระตัดผ้ากันบัด ตัดไปแล้วพื้นหนึ่งวัน ให้ปู่ ปู่เอาอีกสองพื้นให้เพิ่นเลย <laughs> ปู่ปู่ปู่เสา ปู่เสา ที่เหลือก็เป็นของคุณบ่ใหม่มาจากถ้าเป็นอย่างใด <laughs> ให้เลยอย่างใดจังโตให้เลยนะ บ่ใหม่ก็บ่เก่าแต่อาตมาว่าใหม่ๆยังใส่ได้อยู่ ให้ผู้บ่มีหรือผู้อยากได้ ตัดให้ต่างหัดตัดนำ เขาเราเป็นกาลจีวรเป็นกาลการละทานการการจีวรก็ว่าได้ ตัดเย็บหย่อมเองเมื่อเลยนะเป็นการฝึกหัดนำ สร้างนี่ผ้าผ้าเนี่ยเป็นสร้างเย็บผ้าได้ เย็บได้นะหัดฝึกหัดได้ ในสมัยเทคโนโลยีมันซอยหลายบ่โดนเข้าเดียวกันแล้วนะเย็บเป็นจริงเข้าเดียวกันแล้ว แต่ก็อาจจะมีช่วงกิจกรรมบุญวัดอื่นนำมาละจะได้ไปบ้างบางวัดบางอย่างนะ ในช่วงแรก ก็เบิ่งกำหนดการเราพอได้อยากไปไม่ออกก็เอา ช่วงต่อไปคงจะเป็นวัดไกลๆเท่านี้แหละสังขานะ หลังจากวันพระไป ไปแสวงบุญวัดอื่นบัดม่วนเฮา บ่อยากคือว่าจะคล้องไปได้ดอกไป <laughs> วัดอื่น วัดเฮานี่อยากแน่เจ้าภาพ อันนี้บรรยากาศหนึ่ง นะส่งกันไป นะพรเนาะ สัพพโรควินิโมตโตสัพพสันตาภวัจิโตสัพพเวรมติกันโต โตจตุวังภวสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโค ตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโก ภิวาทนาเสเลสนิจังวุธาปจายโน